ไหนดูผลบทวันนี้ดิ สร้างบ้านใหญ่ๆเบิ่มๆได้ครับ มา ในที่สุดก็คือว่าเราได้ทำอะไร คือเราได้มาทำอะไรที่มันแบบง่ายๆสบายๆกันบ้าง ก็ อ่ะ เริ่มกันเลย ผมได้ไปเตรียมคอนกรีตมาละ แล้วถามว่าผมหาคอนกรีตจากไหน อ่า ผมมีฟาร์มปั๊มทราย แล้วผมก็เอาคอนกรีตไปใส่ในฟาร์มเป็นเครื่องปั๊มทราย แล้วก็แล้วก็สามารถปั๊มคอนกรีตมาได้หลายๆสีนั่นเอง บอกเลยว่าคือผมใช้เวลาทำให้มันเป็นไอ้คอนกรีตไอ้คอนคอนกรีตแบบแข็งๆนี่นานมาก แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ก็เอาเหอะ เรามาทำกันเลยดีกว่า ซึ่งผมกะว่านะบ้านผมจะเป็นอย่างนี้แล้วก็ไปยาวๆตรงนู้นเลย แล้วก็ให้ท่านมันมีหลายๆห้องหน่อย อืม น่าสนใจ แต่ตอนนี้คือ แต่ตอนนี้คือผมว่าเราเรามาวางโครงสร้างมันก่อนละกัน ผมไม่อยากให้บ้านเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม นั่นก็เอาบล็อกมาเลย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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 โอเค เราก็วางอ่ากรอบชั้นนอกเสร็จละ อันนี้ก็น่าจะเป็นความกว้างทั้งหมดในบ้านเราเนาะ อ่ะฮะ เดี๋ยวอ่าผมประตู ประตูเราน่าจะอยู่ตรงนี้ละกัน คือเราจะแบบลงเดินข้ามสะพานเดินสวนแล้วก็ลงมาตรงนี้ แล้วประตูเราจะอยู่ตรงนี้ อ่ะ โอเค จากนั้นเรา ก็เริ่มเลยละกัน ผมจะปูพื้นก่อนละกัน ใช้บล็อกอะไรปูพื้นดี สีเหลืองหรือสีขาวดี ผมจะเอาสีขาว สีขาวดูสะอาดตากว่า อ่ะ ชึบชึบชึบ โอเค บล็อกสุดท้าย ปึ๊บ โอเค โอ้ใช้เวลาไปประมาณสิบกว่านาทีในการปูในการทำโครงแล้วก็ทำปูพื้นอย่างนี้ เอาล่ะ ขั้นตอนต่อไปเลย เราจะเริ่มแบ่งห้องเลยฮะ อืม เราจะเริ่มแบ่งห้องเลย โดยใช้บล็อกสีเหลือง อ่ะ ใช้บล็อกสีเหลืองในการแบ่งห้องนี่แหละ ตรงนี้จะเป็นห้องอีกห้องนึง อ่ะ มีหลายๆห้องหน่อยเนี่ยก็ไหนๆก็ทำแล้วฮะ สักสองบล็อก ประมาณนี้แล้วก็คุม อย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องสุดท้ายแล้วมั้ง อันนี้อย่างนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องสุดท้ายฮะ ห้องสุดท้ายอย่างนี้ โอเค โครงสร้างหลักๆก็น่าจะประมาณนี้มั้ง อืม เอาล่ะ แล้วผมก็จะเริ่มอันนี้เลย เริ่มวางโครงใหญ่ๆเลย ตรงนี้ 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 แล้วมาวางกระจก ตรงนี้จะเป็นกระจกยาวๆฮะ อ่ะ โอเค ฝนฝนธรรมดาใช่ไหม โอเค ฝนธรรมดา thunderstorm คือผมต้องไปนอนไง ถ้าไปไม่ไม่งั้นคือมันจะมีฟ้าผ่าเปี้ยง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 แล้วแหละคนน่าจะรำคาญกันฮะ อืม โอเค บันไดก่อน เรื่องของบันไดก่อนดิ ตรงนี้สินะ ขึ้นมาฝั่งนี้ อืม แบบ อ่า แบบยังไงดีวะ เราจะขึ้นยังไงดีอะแบบนี้เหรอ ปึ๊บ ปึ๊บ ใช่ วางแบบนี้ อ่ะฮะ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ not bad not bad อ่ะ ด้านในนี้ก็จะมืดอย่างที่เห็น เฮ้ย ปักท็อตก่อนไหม ยังก่อนแล้วกัน skeleton เกิดอ่ะฮะ ยิงมาใส่หลังผมแล้วด้วย ไม่สนนะผมไปเอา ผมต้องไปเอาอันนี้ฮะ ต้องไปเอาอะ sea lantern ซึ่งอยู่ที่ฟาร์ม guardian ผม ชื่อ โอเค เราจะเริ่มเลย เริ่มปักแสงสว่างในนี้เลยฮะ skeleton หรอ อ่า ปึ๊บปึ๊บอ่ะ อ่า อย่างนี้ใช่ไหม อือฮึ เอาล่ะ เริ่มเลย เริ่มทำชั้นต่อไปเลยฮะ ส่วนไอ้ตกแต่งของด้านในก็ ก็ ก็คือว่า อันนั้น อัน อันนั้นเป็นขั้นตอนสุดท้าย ก็คือตกแต่งภายใน เรามาทำตัวอาคารให้เสร็จก่อน สีเหลือง โอเค ขึ้นไปด้านบน โอเค ชึบชึบ จะเป็นทรงอย่างนี้ดีกว่า โอเค อย่างนี้ อ่ะฮะ เข้าตรงนี้ใช่ไหม ใช่ เข้าตรงนี้ อ่าฮะ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ โอเค ก็มีห้องเก็บของด้านบนนี้อีกที โอเค แบ่งห้องเสร็จแล้วฮะ ในแบ่งห้องชั้นสองเสร็จแล้วสภาพก็ประมาณนี้เนาะ <sighs> คุยกับตัวเองนานมาก ใช่ แล้วคือ ผมต้องขั้นตอนต่อไปก็คือว่าเราก็แค่ต่อแบบนี้ ต่ออีกชั้นหนึ่ง อ่ะฮะ ผมจะปิดหลังคาด้วยสีเขียวดีไหม สีเขียวผมเหลือไหมก่อน สีเขียวผมเหลือไหม ถ้าสีเขียวผมเหลือมันจะปิดหลังคาด้วยสีเขียว โอเค สีเขียวเหลือ เหลือเยอะเลย ชึบ โอเค อ่าฮะ แล้วเรา โอ้ย ไม่อยากจะรู้ว่าการสร้างบ้านมันเหนื่อยอะไร มันเหนื่อยอะไรขนาดนี้ กับแค่วางบล็อกเฉยๆ แล้วเรา เราก็แค่ปิดหลังคา เราก็แค่ปิดหลังคาทุกคน เอ้ย เดี๋ยวนะ อมงกุสตึง เอ่อ ช่างมันเถอะ ช่างมัน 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 เมื่อกี้มุกเฉยๆ เมื่อกี้มุกเฉยๆ มันไม่น่าใช่หรอก คือ หรือเปล่าวะ อ่า อันนี้เป็น เออ ช่างมัน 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 สร้างต่อ สร้างต่อ โอเค ตอนนี้สภาพอาคารโดยรวมแล้วก็เสร็จแล้วฮะ อ่ะ ก็ได้เป็น อ่า ก้อน อ่า ก้อนสีเหลือง สีเขียวอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้นะฮะ ซึ่งมันไม่จบแค่นี้ ผมเหลือบล็อกสีขาวไว้ใช่ไหม ไหนเอ่ย อ่า ใช่ ผมเอาบล็อกสีขาวนี้มา อ่าฮะ ผมจะทำให้มันดูมีอะไรขึ้นมานิดนึง ก็คือจะต่อแบบนี้ ต่อแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ลงตรงนี้ อืม มันจะได้ดูเหมือนมีอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างนี้ แล้วผมก็จะทำอย่างนี้หลายๆเส้นเลย โอเค This is good นี่มันดีมากเลย My God คือแบบผมได้สร้างอะไรแบบนี้สักที โอเค อนาคตมีขยายต่อแน่ ไอมีน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมต่อแน่ แต่แต่คือครั้งนี้ผมเหนื่อยละ แต่แต่คลิปนี้ยังไม่จบนะ ผมจะผมต้องวางกระจกวางประตูเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตรงนี้ผมขัดใจ ตรงนี้ผมขัดใจ โอเคหายขัดใจละ อ่ะ อย่างนี้ด้วย อ่ะฮะ โอเค ผมก็เหลือวางกระจกวางประตู แล้วก็ของตกแต่งภายใน โอเค ไอเรื่องนี้เราเราว่าเราไปกันเร็วๆเลยละกันไหนๆเราไหนๆเราเพราะตอนนี้เราเราใช้เวลาในการก่อสร้างมาเยอะละไม่งั้นคือไม่งั้นคือคลิปยาวแน่ๆ โอเคทุกคน คือหลังจากนี้คือผมก็น่าจะคิดบ้านเราก็น่าจะเสร็จแล้วมั้ง อนาคตผมจะมาตกแต่งที่นี่เพิ่มเติมแน่นอน แต่คือห้องมันก็ประมาณนี้เนาะ คือมันจะมีห้องที่ผมยังไม่ได้ทำคือห้องนี้ ห้องนี้แล้วก็อ่า ห้องตรงนี้ด้วย คือประมาณว่าตอนนี้คือไอเดียตันแล้วครับไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเอาห้องแต่ละห้องไปใส่อะไรดี อือฮึแต่ไม่ไม่แน่ว่าอนาอนาอนาคตอาจอนาคตถ้ามี member อาจจะมาแปะป้ายชื่อให้มั้ง แต่ก็นั่นน่าจะเป็นเรื่องของอนาคตฮะ คือเอาง่ายๆ คือว่าผมใช้เวลาในการตกแต่งที่นี่ก็ระยะเวลาหนึ่งเลย คือตอนนี้ไอเดียมันตันแล้วจริงๆ ถ้าเกิดใครอยากเสนอไอเดียอะไรก็คอมเมนต์มาได้เนาะ แต่ไงก็ตาม สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้เนาะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe ชมนะ ตอนนี้ก็ก็สร้างมาเสร็จแล้วเนาะ ก็เรียกว่าเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมคิดอะไรออกมาค่อยจะไปตกแต่งภายในเพิ่มแล้วกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนถ้าเกิด แล้วอย่าลืมไปโหวตคลิปต่อไปกันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับ